Is this how it went?
No, it's different now.
คุณเคยฝันถึงใครบางคนที่ไม่รู้จักไหม และถ้าคุณตื่นขึ้นมา แล้วมีคนแปลกหน้าหลายร้อยคนบอกว่า เมื่อคืนฉันฝันถึงคุณนะ คุณจะรู้สึกยังไง นี่คือคำถามตั้งต้นของหนัง Dream Scenario ภาพยนตร์จาก เอ ทเวนตี้โฟร์ ที่มีพล็อตสุดแหวก แต่กลับสะท้อนความจริงของยุคสมัยได้อย่างเจ็บแสบ ยุคที่ชื่อเสียงอาจไม่ได้มาจากความสามารถ แต่เกิดจากไวรัลที่คุณควบคุมไม่ได้ วันนี้เราจะพาคุณไปไล่เรียงถึงจุดเริ่มต้นของพอล แมทธิว ผู้ชายธรรมดาที่บังเอิญกลายเป็นคนทั้งโลกฝันถึง ไปจนถึงจุดที่ฝันถึงคนอื่นทำลายชีวิตพวกเขาทั้งหมด
So, this specific person, the remarkable nobody.
Have you been dreaming about me?
พาร์ทหนึ่ง พอล แมทธิว ชีวิตที่เหมือนไม่มีใครเห็น พอลคือชายวัยกลางคนที่ชีวิตนิ่งสนิทเหมือนผืนน้ำ ไม่มีอะไรโดดเด่น เขาเป็นศาสตราจารย์ด้านชีววิทยาในมหาวิทยาลัยเล็กๆ ชีวิตประจำวันของเขาคือการสอนที่ไม่มีใครฟัง พยายามตีพิมพ์หนังสือที่ไม่มีใครสนใจ และกลับบ้านไปเจอภรรยาและลูกที่เหมือนจะห่างเหินขึ้นเรื่อยๆ เขาไม่ใช่คนล้มเหลว แต่เขาก็ไม่ใช่คนที่ใครอยากรู้จักเช่นกัน สิ่งที่น่าสนใจคือ หนังใช้เวลาไปในช่วงแรกเพื่อวางภาพของพอลไว้ชัดเจนว่าเขาไม่มีตัวตนในสังคมนี้ คนรอบตัวไม่ฟังเขา ลูกศิษย์ไม่จดจำเขา เพื่อนร่วมงานไม่เห็นเขาเป็นคนสำคัญ และนั่นคือสิ่งที่หนังต้องการจะพูดถึง ถ้าคุณไม่เคยถูกมองเห็น คุณจะรู้สึกว่าคุณยังจะมีจริงอยู่ไหม นี่คือความเจ็บปวดแบบเงียบๆของคนวัยกลางคนจำนวนมากในโลกแห่งความจริง ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่เป็นการไม่มีที่ยืนอย่างชัดเจนบนโลก
Messages. Somebody wants to interview me.
This is strange.
By me? Uh, I don't know. I- I'm special, I guess. Who's actually had a dream about me?
พาร์ทสอง ฝันแปลกๆที่ไม่ควรเกิดขึ้น ทุกอย่างเปลี่ยนไปเมื่อวันหนึ่ง มีนักเรียนสาวคนหนึ่งมาบอกเขาว่าเธอฝันถึงเขา ไม่ใช่ฝันแบบโรแมนติกหรือแปลกประหลาด แต่พอแค่ยืนเฉยๆ เท่านั้น พอตกใจแต่ไม่ได้ใส่ใจมากนัก จนกระทั่งมีอีกคนหนึ่ง และอีกคนหนึ่ง เริ่มบอกว่า ฉันก็ฝันถึงคุณนะ ในเวลาไม่นาน พอกลายเป็นไวรัล คนจำนวนมากเริ่มฝันถึงเขาในแบบเดียวกัน เขายืนอยู่ในฉาก แค่ยืนมอง หรือเดินผ่าน โดยไม่ทำอะไรเลย และอินเทอร์เน็ตก็ทำในสิ่งที่มันถนัดที่สุด เริ่มมีมีม TikTok Parody ทฤษฎีสมคบคิดว่าเขาอาจเป็นลิงจิตใต้สำนึกร่วมกับมนุษยชาติ และจากครูธรรมดา เขากลายเป็นผู้มีชื่อเสียงโดยบังเอิญแค่ในพริบตา สิ่งที่หนังพูดได้ลึกมากในจุดนี้ การเป็นไวรัลยุคนี้ไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลย แค่แปลกพอ แค่แตกต่างพอ แค่ติดตาคนพอ ก็เพียงพอที่จะทำให้โลกจดจำคุณได้
You're scaring me, Paul. I'm going to have nightmares.
I wish I was the one people were dreaming about.
Me too. I didn't say that.
You hear that, Janet? She's saying I'm a cool dad.
Part สาม พอในฐานะไวรัลเซเลบ ช่วงเวลานี้เป็นเหมือนช่วง peak ของพอล เขาเริ่มถูกชวนไปออกทีวี ทอล์กโชว์ แบรนด์เริ่มเข้ามาทาบทามให้เขาไปโปรโมทสินค้า และแม้แต่คนในครอบครัวก็เริ่มมองเขาด้วยสายตาที่ต่างออกไป พอรู้สึกว่าเขามีตัวตน และเขาก็เริ่มมีความมั่นใจมากขึ้น พูดมากขึ้นในงานประชุมครอบครัว เขายิ้มมากขึ้น และกลายเป็นคนที่ภรรยาเริ่มรู้สึกว่าไม่เคยรู้จัก แต่ปัญหาคือ พอไม่ใช่คนที่เขาคิดว่าเขาเป็น เขาพยายามควบคุม narrative ของตัวเองในที่สาธารณะ ทั้งที่ความตังของเขาเกิดขึ้นจากสิ่งที่เขาควบคุมไม่ได้ตั้งแต่แรก นี่คือการเสียดสีการเป็นอินฟลูเอนเซอร์อย่างเจ็บแสบ พออยากพูดแทนตัวเอง แต่กลับพูดไม่ได้ เพราะชื่อเสียงที่เขามีไม่ได้เป็นของเขาเลยจริงๆ
Fame can come with some less desirable side effects. You should be prepared for that.
Part สี่ เมื่อความฝันกลายเป็นฝันร้าย จากความฝันเฉยๆกลายเป็นฝันร้าย ผู้คนเริ่มฝันว่าพอทำร้ายพวกเขา บางคนฝันว่าเขาทำร้ายร่างกาย บางคนฝันว่าเขาเป็นผู้ล่าหรือสัตว์ประหลาดที่จ้องจะฆ่า ความรู้สึกต่อพอเปลี่ยนไปจากเซเลบแปลกๆ เป็นภัยคุกคามทางจิต พอตกใจ เขาพยายามอธิบายว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเลย แต่เป็นความฝันของคนอื่น ไม่ใช่ของเขา แต่สังคมไม่ได้ฟัง เขาถูกเรียกไปสอบสวน มหาวิทยาลัยสั่งพักงาน ภรรยาเริ่มไม่ไว้ใจ แล้วอินเทอร์เน็ตเริ่มแปะป้ายเขาว่าคือบุคคลอันตรายที่ซ่อนอยู่ในความฝัน เขาถูก cancel โดยไม่เคยทำอะไรผิดเลย นี่คือการวิพากษ์ cancel culture ที่ตรงและเจ็บมาก หนังถามเราว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าความผิดของคุณคือสิ่งที่คนอื่นรู้สึกว่าคุณเป็น
Yeah. <laughs> Of course not. Why does the zebra look the way it does?
So embarrassing.
Hey, focus.
Part ห้า เสียงที่ไม่มีใครได้ยิน พอเริ่มแปลกแยกจากโลก เขาไม่สามารถอธิบายหรือแก้ไข narrative ของตัวเองได้อีกแล้ว แม้แต่ลูกสาวของเขายังฝันว่าเขากลายเป็นปีศาจ และเขาเริ่มฝันถึงตัวเองในโลกที่ไม่มีใครสนใจเขาอีกเลย เขาพยายามวิ่งไล่ตามคำอธิบาย พยายามหาวิธีเข้าใจว่าทำไมคนถึงฝันถึงเขา แต่ไม่มีคำตอบ สุดท้ายเขาก็กลายเป็นเหมือนผี ไม่ใช่ผีในความฝันของคนอื่น แต่เป็นผีในโลกแห่งความจริง ที่ไม่มีใครมองเห็น ไม่มีใครฟัง ไม่มีใครเชื่อ หนังจบด้วยความเงียบ และตั้งคำถามว่า เรามีสิทธิ์ในตัวตนของตัวเองอยู่ไหม
Recently
Yeah.
because you keep popping up in my dreams. You don't do anything, you're just there.
I've also had that experience. Do you have a picture?
Outro ฝันที่ไม่ใช่ของเรา Dream Scenario เป็นหนังตลก เสียดสี และโคตรหลอนในเวลาเดียวกัน มันคือคำเตือนจาก A ยี่สิบสี่ ว่า การเป็นที่จดจำไม่ได้แปลว่าคุณจะรัก การมีชื่อเสียงไม่ได้แปลว่าคุณมีอำนาจ และในโลกที่ทุกคนแชร์ความฝัน คุณไม่มีทางควบคุมว่าใครจะฝันถึงคุณในแบบไหน มันไม่ใช่หนังแค่เกี่ยวกับฝัน แต่มันคือภาพแทนของยุคดิจิทัล ที่ตัวตนที่ถูกสร้าง ถูกทำลาย และเล่าใหม่ ผ่านสายตาคนอื่นล้วนๆ หากคุณชอบการสรุปและวิเคราะห์แบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์หนังเรื่องต่อไปที่อยากให้วิเคราะห์แล้วก็สรุปให้ฟังครับ สำหรับวันนี้คริสสวัสดีครับ